โอ้โห โอ้โห ทุเรศ
อะไร
ไม่อะไรมันดำขนาดนั้นนะ
ไหน
อ้าวพลอยไม่ดำขนาดนั้น ดู
อะไร
เธอไม่อายเหรอ
นี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยนะคะเซ็กซี่ไหมคะเซ็กซี่ไหมคะ
ไปดีปะ
นั่งก่อน
เนาะ
ว่าจะไปเดินตลาด พาไปตลาดนะ
ไปที่ไหน
อยากกินซูชิ แม่ทำกับข้าวอะไรที่รัก
ไม่รู้ไม่คุยกับแม่
งานเยอะหรอวันนี้
โหเหลือเหรอ ไม่ได้จับโทรศัพท์เลยวันเนี้ย
ชอบผู้ชายอย่างนี้ กินไหม
กินเลย เงา เขาจะกินข้าวทีเดียว
มัดผมให้หน่อย อยากมัดผมดีๆให้หน่อย
แล้วมัดแบบไหนล่ะ ฮะ
ที่เธอชอบมัดให้เขาอะตอนที่เขาใช้เธอมัด
เออค่อยมัดก็ได้หรอก
มาตอนนี้เอาสวยๆอะเนี่ยผมเขามันพั
เดี๋ยวก็ขับรถ
อ่า
เฮ้ย
หืม
อะไร
อะไร
ไม่อะไรมันดำขนาดนั้นนะ
ไหน
อ้าวพลอยไม่ดำขนาดนั้น ดู
อะไร
เดี๋ยวดู
อะไรจะมาดูทำไมล่ะ
ไม่ทำไม เขาแปลกใจไงมันดำอะไรขนาดนั้นนะ
อะไรดำ
หืม
อะไรดำ
หืมอะไรอ่ะแล้วมีกลิ่นด้วย
อะไร
แล้วมันดำขนาดนั้นดู
ดำอะไรแล้ว มาดูอะไร
เอาพลอยโอ้โหแล้วใส่ก็กล้าใส่น้อยชุดนี้ก็กล้าใส่น้อยชุดนี้
ไม่สวยเหรอ
ไม่แล้วมันดำอะไรขนาดนี้
อะไรดำ
ไปทำอะไรมา
ดำตรงไหน
เออ
ไม่เห็นจะดำเลย
ตรงนี้ไม่ดำหรอกตรงนี้มันดำเกินดูเธอไม่อายเหรอเธอไม่อายเหรอ
แล้วทำไมอ่ะ
เธอไม่ดูแลตัวเองเลยเหรอ
แล้วทำไมจะไม่ดูล่ะ ทำไม
โอ้โห โอ้โห ทุเรศ
ทำไม
มัน
รังเกียจเหรอ
เออ ทุเรศเกิน
ทำไมรังเกียจขนาดนั้นเลยไง
ทุเรศเกินพลอย
รังเกียจเหรอ
อย่า
ไม่เห็นมีกลิ่นเลย ดมดีๆดิ
ไม่อายคนอื่นก็อายตัวเองมั่งปล่อยอะไรขนาดนั้น
ไหนดมดีๆดิ ลองดมดิเธอได้กลิ่นอันอื่นหรือเปล่า หันหน้ามาเอ็กทำอะไรมันขี้เดียดขนาดนั้นเกินไปไหมเร็ว
เหม็นนี่อ่ะ ไม่เขินหรอเวลาแล้วยังกล้าใส่ชุดงี้นะ
ไม่สวยหรอ
เอ้ยชุดมันก็สวยอยู่หรอก
แล้วทำไมแล้วทำไมแล้วทำไม
ไอ้พลอย
แล้วทำไม
เลวจริงชั่ว
ทำไม
อย่า
รับไม่ได้หรอ
โอ้โห ไม่ไหวแล้วเงี้ย
ทำไมแล้วจะให้ทำยังไงทำไมถามหน่อยทำไมจะเลิกเหรอจะเลิกไง จักรแลดำมันจะเลิกไหม
มันก็ไม่ใช่แต่ก็ดูแลตัวเองหน่อยมันก็เกินไปอย่างเงี้ย
แล้วเธอไม่ดูแลเขาอ่ะ
จะดูแลอะไรตัวมึงเองก็ดูแลตัวมึงเองดิ
อ๋อพูดอย่างนี้แหละ คบกันมานานๆพูดอย่างนี้แหละตัวใครตัวมันเหรอ เหรอ
จักรแล้มึงก็ดูแลตัวเองดิให้กูถอนให้กูก็ถอนให้แต่ ทุกทีไม่เป็นอย่างนี้นี่
ทำไมอ่ะ
ก็เกินไป
ไหนดมมาอีกทีนึง
ไม่เอา
ลองดมถ้าเกิดว่าเธอไม่ดมแสดงว่าเธอไม่รักเขา
ไอ้แล้วก็
ก็เนี่ยแหละมันเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วแหละว่าเธอรักเขาจริงหรือเปล่ารักเขาที่ตัวเขาหรือเปล่าอ่ะ
มึงด
เธอที่รักจักรแล้เขาเหรอ
มตีนกูวะล่ะแลกกันไหมอ่ะ
มา เร็วเขาอยากรู้ว่าเธอรักเขาไหม
ทุเรศเกิน
เอ็ก
ปล่อย
เธอก็ดมเป็นไรไม่รักแล้วใช่ไหม
ก็ทำบาปกูเกินมึงอ่ะ
รักไหม
รัก
ก็ดม รักไหม มึงจะทำคอแข็งทำไมเนี่ย มันนี่
มันนี่อะไรของมึง
ก็มันนี่ไง
ทุเรศ ใช่เปล่า
มันเป็นอันนี้เขาแกล้งเธอ เนี่ย
แล้วทำไมมีกลิ่นด้วยกูว่ากลิ่นเนี่ยกูว่าของจริงมั้ง
ไม่ใช่เขาเอาน้ำปลามาใส่ ก็ ไม่ได้มาแกล้งตั้งนานก็มาแกล้งหน่อยทำเป็นรับไม่ได้
โอ้โหก็ดูดิเกิน มันเกินไป
ไหนอะ เป็นเรื่องธรรมชาติปะ
ก็ธรรมชาติลงโทษเกินไปไหมเนี่ย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
มันใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวมันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวกูเริ่มไม่ค่อยเชื่อแล้ว
ใช่
แล้วมันถูไม่ออก ไอ้เหี้ยเหม็นชิบหาย
ได้ค่ะ
เหม็นไหมถามดมดิ
จะได้ไม่ไหวไหมเนี่ย